สวัสดีค่ะ คุณครูปวีณายอดยศนะคะ โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี สอนในรายวิชาภาษาไทย เรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงค่ะ ประวัติและความเป็นมาของเรื่องอิเหนา เรื่องอิเหนามีมาตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มีเรื่องเล่ากันว่าพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศคือเจ้าฟ้าหญิงกุณฑลและเจ้าฟ้าหญิงมงกุฎทรงได้นางข้าหลวงมาจากปัตตานี นางข้าหลวงคนนี้ได้เล่านิทานปัญญีหรือเรื่องอิเหนาของชวาถวาย เจ้าฟ้าหญิงกุณฑลทรงนำเขาเรื่องมาแต่งเป็นบทละครเรื่องดาหลัง หรือว่าอิเหนาใหญ่ ส่วนเจ้าฟ้าหญิงมงกุฎทรงแต่งเรื่องอิเหนาหรือว่าอิเหนาเล็กนะคะ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาเป็นบทละครสำหรับใช้แสดงละครรำ ในตอนท้ายของบทพระราชนิพนธ์ได้อ้างถึงเรื่องอิเหนาในสมัยอยุธยาว่า อันอิเหนาเอามาทำเป็นคำร้องสำหรับงานการฉลองกองกุศล ครั้งกรุงเก่าเจ้าสตรีเธอนิพนธ์แต่เรื่องต้นตกหายพลัดพรายไป หากพระองค์ทรงพิภพปรารภเล่น ให้รำเล่นเต้นละครคิดกลอนใหม่ เติมแต้มต่อติดประดิษฐ์ไว้ บำรุงใจไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ทีนี้นักเรียนมาดูครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะคำว่าคำร้องสื่อความถึงอะไร สื่อความหมายถึงว่าเป็นบทละครสำหรับใช้แสดงละครรำนะคะคำว่าเจ้าสตรีสื่อความถึงอะไร สื่อความถึงในเรื่องนี้นะคะ สื่อความถึงเจ้าฟ้ามงกุฎค่ะ เช่นเดียวกันนะคะคำว่าพระองค์ทรงพิภพสื่อความถึงใครในเรื่องนี้ นั่นก็คือรัชกาลที่สองนั่นเองนะคะคำว่าเติมแต้มต่อติดประดิษฐ์ไว้หมายถึงอะไรนะคะ หมายความว่าหมายถึงว่าทรงดัดแปลงพระราชนิพนธ์อิเหนาจากบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หนึ่งค่ะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกับสมเด็จพระอมรินทรามาตย์บรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยห้าสิบสอง เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่สองแห่งพระราชวงศ์จักรี เสด็จสวรรคตเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถหลายด้าน ทรงเป็นนักรบ นักปกครอง นักบริหาร ศิลปิน กวีและช่าง ในด้านศิลปวัฒนธรรม พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงทำนุบำรุงศิลปะทุกประเภท ให้เจริญรุ่งเรือง ทั้งวรรณคดี นาฏศิลป์ และศิลปกรรม เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม พระองค์ทรงเป็นกวีที่มีพระราชนิพนธ์หลายเรื่องหลายแนว ทรงพระราชนิพนธ์บทละครในเรื่องอิเหนา รามเกียรติ์ บทละครนอก เรื่องสังทอง ชัยเชษฐ์ ไกรทอง มณีพิชัย และคาวี
กาบเหชมเครื่องคาวหวาน
บทภาครามเกียรติ์ตอนต่างๆ มีนางลอย เอราวัณ เป็นต้นค่ะ พระราชนิพนธ์บทละครรำนั้น ทรงพิถีพิถันให้บทละครมีความสอดคล้องกับท่ารำนาฏศิลป์ ในรัชสมัยนี้จึงได้ชื่อว่าเจริญสูงสุด แล้วก็เป็นแบบอย่างในสมัยต่อมาด้วยนะคะ ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงที่ไพเราะ คือเพลงพระสุบิน หรือเพลงบุหลันลอยเลื่อน นอกจากนี้ยังมีฝีพระหัตถ์ในงานแกะสลัก ดังปรากฏที่บานประตูแกะสลักวัดสุทัศน์เทพวราราม ในอภิลักขิตสมัยครบ สองร้อย ปี แห่งพระบรมราชสมภพ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่ายูเนสโกนะคะ ได้ประกาศยกย่องพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก และเนื่องด้วยพระองค์ทรงเป็นศิลปินหลายแขนง ทางราชการจึงประกาศให้วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันศิลปินแห่งชาติค่ะ ลักษณะคำประพันธ์เรื่องนี้เป็นของบทละครรำเรื่องอิเหนา คือกลอนบทละคร ซึ่งมีรูปแบบคล้ายกับกลอนสุภาพ แต่วรรคแรกมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเมื่อนั้น บัดนั้น และมาจะกล่าวบทไปค่ะ เมื่อนั้นใช้กับตัวละครเอกของเรื่องหรือตัวละครที่เป็นกษัตริย์ เช่นในตอนที่ท้าวกะหมังกุหนิง กษัตริย์เมืองกะหมังกุหนิงสั่งทหารให้ตั้งค่ายที่นอกเมือง ก็จะขึ้นต้นว่า เมื่อนั้นท้าวกะหมังกุหนิงเป็นใหญ่ เร่งรีบรีพลสกลไกล มาใกล้ทิวทุ่งธานี เห็นละหารทานน้ำไหลหลั่ง ร่มไทรใบบังสุริศรี จึงดำรัสตรัสสั่งเสนี ให้ตั้งที่นาคนามตามตำรา เรามาดูคำว่าบัดนั้นนะคะว่าใช้กับตัวละครแบบไหน บัดนั้นใช้กับตัวละครสามัญ เช่น ดะหมัง ซึ่งเป็นเสนาฝ่ายปกครอง เตือนสติอิเหนาให้เร่งรีบออกรบกับท้าวกะหมังกุหนิง นะคะขึ้นต้นบัดนั้นว่าบัดนั้นดาหมังบังคมประนมไหว้ทูลว่าช้านัก พระพลูวนัยเกลือกไปไม่ทันจะเสียทีเชิญเสด็จคลาไคลไปก่อนแล้วจึงค่อยผันผ่อนมากรุงศรีอันข้าศึกซึ่งยกมาต่อตีป่านนี้จะประชิดติดกรุงไกลนะคะส่วนที่จะขึ้นต้นเนื้อความใหม่ก็จะใช้คำว่ามาจะกล่าวบทไปนะคะมาจะกล่าวบทไปถึงสุรานากงเรืองศรีกับเสนากาหลังบุรียกพลมนตรีรีบมา แรมร้อนนอนป่าสิบห้าวันก็ลุถึงเขตขันดาหาได้ข่าวปัจจมิตรติดภาราก็เร่งยกโยธาเข้ากรุงไกลนะคะในเรื่องอิเหนาเราก็จะปรากฏเพลงเพลงเขาเรียกว่าเพลงหน้าพาทย์นะคะเพลงหน้าพาทย์หมายความว่าไงเป็นเพลงที่ใช้บรรเลงเพื่อแสดงกิริยาอาการของตัวละครหรือใช้สำหรับอัญเชิญเทพเจ้าฤาษีหรือบุรพาจารย์ให้มาร่วมในพิธีไหว้ครูหรือว่าพิธีมงคลต่างๆซึ่งในเรื่องอิเหนากำหนดเพลงหน้าพาทย์ประกอบกิริยาอาการของตัวละครเช่น เชิดเสมอเชิดชิงแล้วก็กราวรำนะคะ เพลงหน้าพาทย์ที่ปรากฏในกลอนบทละครเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงมีดังต่อไปนี้ เพลงที่หนึ่งนะคะเพลงเสมอใช้สำหรับประกอบกิริยาการเดินทางระยะใกล้ไปช้าๆไม่รีบร้อนเพลงเชิดใช้ประกอบกิริยาการเดินทางระยะไกลไปมาอย่างรีบร้อนเพลงเชิดชิงใช้ประกอบการรำก่อนที่จะใช้อาวุธสำคัญหรือก่อนกระทำกิจสำคัญเพลงพญาเดินใช้สำหรับการไปมาของตัวเอกหรือตัวแสดงผู้สูงศักดิ์หรือพระมหากษัตริย์ในลักษณะเดี่ยวหรือว่าหมู่นะคะเพลงโอดใช้ประกอบการร้องไห้นะคะเพลงที่หกค่ะเพลงเชิดกลองใช้สำหรับการต่อสู้การรุกไล่ฆ่าฟันกันโดยทั่วไปค่ะนะคะทีเรามาดูว่าวงเทวันอสัญญาหรือว่าอสัญญาเทวา ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะซึ่งประกอบด้วยเมืองทั้งสี่เมืองซึ่งเมืองทั้งสี่เมืองเป็นพี่น้องกันนะคะโดยสืบเชื้อสายมาจากองค์ปตารกาลาซึ่งเป็นเป็นเทวดาบรรพบุรุษของวงอสัญญาเดวานะคะประกอบด้วยสี่เมืองมีเมืองอะไรบ้างเมืองกุเรปันเมืองดาหาเมืองกาหลังแล้วก็เมืองสิงหัสสารีนะคะซึ่งแต่ละสี่เมืองก็มีกษัตริย์ครองเมืองนะคะเมืองที่หนึ่งมีท้าวกุเรปันเป็นผู้ครองเมืองนะคะ โดยมีมเหสีตำแหน่งปไมสุรีแล้วก็ตำแหน่งลิกูปไมสุรีมีลูกสองคนนะคะก็คืออิเหนาและวิยดานะคะส่วนตำแหน่งลิกูมีลูกก็คือกรัตตปาตีนะคะ เมืองที่สองเมืองดาหาท้าวดาหาเป็นกษัตริย์ผู้ครองเมืองนะคะ ตำแหน่งประไหมสุรีมีลูกก็คือบุษบาและศรียตราค่ะเมืองที่สามเมืองกาหลังซึ่งมีท้าวกาหลังเป็นกษัตริย์ผู้ครองเมืองนะคะ ตำแหน่งประไหมสุรีมีลูกก็คือสการะหนึ่งรัฐนะคะแล้วก็ตำแหน่งลิกูมีลูกก็คือบุษบารากานะคะเมืองท้าวสิงหัสสารีนะคะเป็นผู้ครองเมืองเมืองที่สี่นะคะ ตำแหน่งมเหสีก็คือตำแหน่งประไหมสุรีมีลูกก็คือสุรานากงและจินดาสารีค่ะ แนะนำตัวละครนะคะในในเรื่องอิเหนา มีตัวละครที่สำคัญสำคัญตัวที่หนึ่งค่ะตัวอิเหนาเองนะคะอิเหนา หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งก็คือระเด่นมนตรีเป็นโอรสของท้าวกุเลปันกับปไหมสุรีเป็นชายที่มีรูปลักษณะรูปงามนิสัยเจ้าชู้มีความเชี่ยวชาญในด้านการรบนะคะบุษบาเป็นธิดาของท้าวดาหากับปไหมสุรีเป็นคู่ตุนางานของอิเหนา เป็นหญิงที่งามเลิศกว่าใครเมื่อครั้งประสูติมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นคือมีกลิ่นหอมทั่วไปทั้งเมืองและมีเสียงดนตรีดังขึ้นโดยไม่มีผู้บรรเลง ตัวละครตัวที่สามนะคะจินตราวาตีเป็นธิดาของระตูหมันยามีรูปโฉมงดงามมีนิสัยเอาแต่ใจเจ้าอารมณ์ช่างประชดประชันนะคะ ท้าวกุเรปันเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองกุเรปันมีนิสัยหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีของวงอสัญญาเอวาท้าวดาหา กษัตริย์ปกครองเมืองดาหาเป็นพระอนุชาของท้าวกุเรปันเป็นผู้ที่มีความยุติธรรม ท้าวกะหมังกุหนิงค่ะเป็นผู้ปกครองเมืองกะหมังกุหนิงมีพระโอรสชื่อวิยาสกรรมเป็นผู้ที่รักลูกมากค่ะ วิยาสกรรมเป็นโอรสของท้าวกะหมังกุหนิงเป็นชายรูปงามผิวพรรณผุดผ่องมีฝีมือในการใช้ทวนสุรานากงเป็นโอรสของท้าวสิงหัสสารีเป็นคู่ตุนาหงันของสการะหนึ่งรัฐนะคะเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญอยู่ในโอวาทของพ่อแม่และวางตนได้อย่างเหมาะสมค่ะ กลัตตปาตีเป็นโอรสของท้าวกุเรปันกับลิกูเป็นผู้มีความสามารถในด้านการรบและเชื่อฟังคำสั่งสอนของท้าวกุเรปันสังคามารตาเป็นโอรสของระตูปักมาหงัน และเป็นน้องของมายารัศมีสังคามารตาเป็นหนุ่มรูปงามมีความเฉลียวฉลาดรอบคอบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งและกล้าหาญทั้งยังมีความซื่อสัตย์และชำนาญในด้านการใช้ทวนเป็นอาวุธเป็นคู่คิดคู่ปรึกษานะคะและช่วยเตือนสติอิเหนาได้หลายครั้งค่ะ ค่ะสำหรับตำแหน่งมเหสีนะคะมีอยู่ทั้งหมดห้าตำแหน่งนะคะตำแหน่งที่หนึ่งค่ะประไหมสุรีค่ะสองมาเดวีสามมะโตสี่ลิกูแล้วก็ห้าเหมาลาหงีค่ะ ตำแหน่งเสนานะคะมีตำแหน่งที่หนึ่งปาเตะเป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดพระมหากษัตริย์ค่ะตำแหน่งที่สองตัมมะหงงเป็นแม่ทัพใหญ่ค่ะตำแหน่งที่สามดาหมังค่ะเป็นเสนาฝ่ายปกครองและตำแหน่งที่สี่ยาสาเป็นผู้ดูแลเรื่องระเบียบแบบแผนต่างๆค่ะ สำหรับตำแหน่งพี่เลี้ยงนะคะก็จะแบ่งออกเป็นยารุเดะ ปูนตา กระตาหลาประสันตาบาหยันสาเงต ปะเสรัน ปารางันค่ะ เรื่องย่อของเรื่องอิเหนานะคะ ก็จะอยู่ที่มีกษัตริย์วงเทวันทั้งหมดสี่องค์ก็จะมีประกอบด้วย ท้าวกุเรปันท้าวดาหาท้าวกาหลังแล้วก็ท้าวสิงหัสสารีนะคะท้าวกุเรปันมีโอรสผู้มีความเก่งกล้าสามารถ มากมายนะคะชื่อว่าอิเหนาและท้าวดาหามีธิดาผู้ทรงโฉมชื่อว่านางบุษบากษัตริย์ทั้งสองนคร ให้โอรสและธิดาตุนาหงันกันนะคะคำว่าตุนาหงันหมายความว่ามั่นกันไว้นะคะมั่นไว้ตั้งแต่เยาว์วัยตามประเพณีของกษัตริย์วงเทวันเมื่ออิเหนาอายุได้สิบห้าปีอิเหนาต้องไปช่วยปลงศพพระอัยกีที่เมืองหมันหยาได้พบกับนางจินตราวาตีธิดาท้าวหมันหยาก็หลงรักและไม่ยอมกลับกรุงกุเรปันเพื่ออภิเษกกับนางบุษบาค่ะท้าวกุเรปันจึงมีหนังสือไปเรียกตัวอิเหนากลับแล้วนัดท้าวดาหาให้เตรียมกันวิวาเมื่ออิเหนาทราบเรื่องก็ออกอุบายขอไปเที่ยวป่าพร้อมบริวารแล้วปลอมตัวเป็นโจรป่าชื่อมิสาระปัญญีตั้งใจจะไปเมืองหมันหยาระหว่างทางได้สู้รบกับกษัตริย์หลายเมืองและมีชัยชนะได้โอรสธิดาของเจ้าต่างเมืองมาเป็นเชลยคือนางสการวาตีและนางมายารัศมีซึ่งอิเหนารับไว้เป็นชายาและสังคามารตาซึ่งอิเหนารับมาเลี้ยงอย่างอนุชาเมื่อไปถึงเมืองมันยาอิเหนา ได้นางจินตลาเป็นชายาและบอกตัดรอนนางบุษบาท้าวดาหากริ้วประกาศว่าถ้าใครมาขอนางบุษบาก็จะยกให้ กล่าวถึงระตูจรกาซึ่งปรารถนาจะมีคู่จึงให้ช่างไปวาดรูปธิดาเมืองต่างๆช่างได้วาดรูปนางบุษบาสองรูปปตารกาหลาซึ่งเป็นองค์เทวอัยกาต้องการจะสั่งสอนอิเหนา จึงลักรูปนางบุษบาไปจากช่างวาดรูปหนึ่งเหลือไว้รูปหนึ่งเมื่อจรกาเห็นรูปนางบุษบาก็หลงรักจึงอ้อนวอนพี่ชายคือท้าวล่าสัมให้ไปสู่ขอนางท้าวดาหาจึงยอมยกนางบุษบาให้แก่จรกาฝ่ายองค์ปตารกาหลาได้นำรูปนางบุษบาที่ลักจากช่างวาดนั้นไปทิ้งไว้ที่โคนต้นไทร วิยาสกรรมตามกวางแปลงมาพบรูปนางก็คลั่งไคล้ไหลหลงวอนท้าวกะหมังกุหนิงซึ่งเป็นพระบิดาให้ส่งทูตไปขอนางบุษบาแต่ท้าวดาหาปฏิเสธเพราะได้ยกนางให้จรกาไปแล้วท้าวกะหมังกุหนิงสงสารโอรสจึงยกทัพไปตีเมืองดาหาเพื่อชิงตัวนางบุษบาท้าวกุเรปันเรียกตัวอิเหนา จากเมืองหมันหยามาช่วยท้าวดาหาทำศึกกับท้าวกะหมังกุหนิงอิเหนามีชัยในสงครามครั้งนี้สังคามารตาสังหารวิยาสกรรมส่วนอิเหนาสังหารท้าวกะหมังกุหนิง นะคะเมื่อเสร็จศึกอิเหนาเข้าเฝ้าท้าวดาหาและได้พบกับนางบุษบาก็หลงรักนางทันทีอิเหนาเสียดายที่นางจะต้องอภิเษกกับจรกาจึงหาทางขัดขวางพิธีอภิเษกโดยลักตัวนางบุษบาไปซ่อนไว้ในถ้ำปตารกาลากริ้วที่อิเหนาทำตัวไม่ถูกจึงบันดาลให้เกิดลมหอบพลากนางบุษบาไปจากอิเหนาอิเหนาและนางบุษบาต่างก็ต้องผจญเหตุการณ์ต่างๆอยู่เป็นเวลาหลายปีจึงได้กลับมาพบกันนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะหลังจากที่เราได้ฟังเรื่องอิเหนาจบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นประวัติผู้แต่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องย่อไม่ว่าจะเป็นลักษณะคำประพันธ์นะคะกิจกรรมท้ายบทเรียนครูขอให้นักเรียนเขียนสรุปกลอนบทละครเรื่องอิเหนาตอนศึกกระหมังกุหนิงเป็นแผนผังความคิดซึ่งประกอบด้วยที่มาของเรื่องผู้ทรงพระราชนิพนธ์และลักษณะคำประพันธ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบในเรื่องของประวัติความเป็นมาของผู้แต่งนะคะลักษณะคำประพันธ์ตัวละครนักเรียนทราบแล้วและในคาบต่อไปนักเรียนก็จะได้เรียนในเรื่องเนื้อเรื่องของเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงในคาบต่อไปนักเรียนอย่าลืมติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน